เออ ตัวดื้อนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ววิ่งเข้าคอกเลยนะคะวันนี้ เออ ตึม เย็นสบายอาบน้ำแล้วไปคลุกโคลนนะคะไปคลุก ชุบแป้งเลย ต๊อกแต๊ก ชุบแป้งแล้ว มาเด้อมาเตะฟุตบอลด้วยกันต๊อกแต๊กเยอะ ใครจะเตะฟุตบอลมาเตะฟุตบอลแล้วโอ้มาเตะฟุตบอลอาบน้ำเสร็จแล้วไปเตะฟุตบอลกับเด็กๆอึบอันเนื้อแล้วอืม อืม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 โอ้ดูเตะนะคะ ไปแล้วเขา ไปเอาฟุตบอลมาวะ เอาฟุตบอล
ใจเย็นลูกใจเย็น
ใจเย็น
ใส่ยางแล้ว
สายยางสายยางสายยาง ปล่อยปล่อย
ดีแล้วดีแล้ว
เออมานี่ ก๊อกน้ำจะพังมานี่มานี่ หนูดึงสายยางออก
ป้าเอาเต็กไปผูกในข้อก็จะได้เล่นสนามตามสบายใจ
มานี่มาเตะฟุตบอลเร็วมากินน้ำเร็ว ตอกแตกมากินน้ำเร็วโอ้มาเตะฟุตบอลนู่นไปเอาฟุตบอลมาหนูพูนฟุตบอล ไปเล่นอะไรอยู่ตรงนั้น มาเตะฟุตบอลเยอะมากินกล้วยลูกแตกกินกล้วยเยอะ
นี่ครับนี่ไปไป
ไอ้นี่เต็ก
แตกมากินกล้วยเร็ว
มาแล้ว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 
อึบอืมโอ้มาเตะเร็วเตะเตะเตะกับน้องเหนือเร็วเร็วเร็วใครจะชนะเอ้าเอ้าเอ้าอึบ อึบเหนือระวังด้วยเหนือ แรงเยอะ
เอ้า
โอ้โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเข้า กลัว <laughs> กลัวหัวติดอีกแหละ
เคยหัวติดบ่
ติดเคยหัวติดตรงนั้นอ่ะ
นี่ไหน
ดิน <laughs> อุ้ย ไปกินกล้วยกับคุณครูแล้วเยอะเออเออทำไมเตะแรงแท้ มาเร็วมากินกล้วยมากินกล้วยดีกว่าลูกมากินกล้วยเร็ว แตกมากินกล้วยกับครูเร็ว ไปหาแม่แล้ว
พอแล้ว
เหนื่อยแล้วบ่ พอแล้วแหละเนาะ เหนื่อยแล้ว
มันจะเละเทะ
เดี๋ยวให้มากินกล้วยก่อนแป๊บนึง
สงสาร
มากินกล้วยแล้วลูกแล้ว
ในน้ำมันอย่างนี้แหละช้าง
ถ้าได้น้ำแล้วคึก
เด็กเด็กชอบน้ำ อะไรทุกอย่าง
มาเออไปเติมพลังแล้วนี่
พอชอบ เติมพลังให้เขาไปเติมพลังก่อน
เอาเติมพลังด้วยขนุนแล้วมั้งเนี่ย
ไหนไปดูเขาเติมพลังอะไรกัน
คนบุรีรัมย์กับคน
สุรินทร์ คนอุดรบออันนี้ ไหนเติมพลังได้อะไรเติมพลังทำไมต้อง
กินด้วย
กินต้องกินด้วยกัน ได้อะไรเติมพลังกันลูก
มะม่วงครับ
มะม่วง
มันใช้ชาร์จบ่
มี ได้อะไรเติมมาเลยเติมพลังมะม่วงกับขนุน อร่อยไหมโอ้ยน้องเหนือ แน่เหนือ อร่อยไหม แสบโบ <laughs> ดูหน้า ดูหน้าน้องเหนือนะคะเออ แสบโบจังน้อยพาไปเก็บอยู่สวนไปบ่
เจ็บยัง
เก็บบักม่วง
ไปน้ำ
ไปบ่ไปบ่เหนือ
ลอย
ฮะ
ลอย
ไปใช่ไหม ไป
ลอย ไปมันบอกว่าไป
ไปเสียงสันจะไปโพนม่วงหรือจะไปเก็บมะม่วง
ไปไหน
ตกลง ตกลงไปเก็บมะม่วงหรือไปโพนม่วง
คืออะไร
คืออะไรที่สระน้ำใหญ่ๆนะ แต่ต้องไปขออนุญาตพ่อเสือก่อนเลย
เราจะเล่นนะ เอ้ยน้ำ
สระน้ำที่น้องเหนือพูดเมื่อกี้น่ะ
ไป ไปเดี๋ยวมา อุ้ย
อ๋อบ่เป็นหยังหรอก เป็นหยังจังหลอกอย่าไปแกะอย่าไปรุดอย่าแกะเดี๋ยวมันรุดออก
มันออก เอ็งเป็นไหวไหม มันไม่เจ็บเราไม่เป็นเลย
เด็กๆเติมพลังกันนะคะจะไปเล่นน้ำต่อหรือจะเตะฟุตบอลหรือจะไป หรือจะหยุดหรือจะไปเก็บมะม่วงเลย
ไปไหนนี่ แล้วแต่เอง
ตกลง
ไปไหน แล้วแต่เองเลย ตัวเองเลือกไป ตาน้ำโอ้
สระน้ำสระน้ำต้องไปเอาสระน้ำที่บ้านตาดก่อนครูโซ่ว่าอย่างนั้น เดี๋ยวไปถามครูก่อนเนาะ ว่าจะไปไหนเนาะน้องน้องเหนือ นี่นะคะก็ เราไปดูตอกแต๊กกินกล้วยกับแม่คุณแม่ตอกแต๊กนะคะ กับคุณครูสวัสดีค่ะหน่อยเร็ว
สวัสดีค่ะ ไม่เป็น
ขอบคุณคุณครูหน่อยเร็ว
ไม่เป็น <laughs> ทำไม่เป็น
ขอบคุณค่าก่อนแล้วขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่า
ขอบคุณค่าหน่อย
ขอบคุณค่าแล้วขอบคุณค่าแล้วขอบคุณค่า
<laughs>
ไหน ขอบคุณค่าสวยแล้วขอบคุณค่าแล้ว
อาบน้ำก็ชุบแป้งทอด
เนี่ย มันเป็นอย่างเงี้ยพ่อ มันเป็นในแบบเหมือนที่ใครอ่ะ แล้วมันเหมือน มันเหมือนคนที่แบบกลัวรูอ่ะ มันเป็นเหมือนเม็ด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 เล็กๆอ่ะ
มันเป็นตุ่มเล็กๆ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
อันนั้นมันคืออะไร มันเป็นแผลบ่
ที่ใครสะสมอ่ะ
ไม่ใช่
ขี้ใครบ่
ที่ใครแบบหนาปะ
โอ้จะไปกินมะม่วงกับเด็กๆลองดูสิตา เอาเพื่อ <laughs> หรือจะไปปั่นจักรยาน
เอ๊ะนี่ก็ว่านี่ก็ว่าจักรยานพัง
ไหนเราไปเล่นนะจ๊ะ
เนี่ยอยากได้นี่แหละ
อยากได้นั้น แต่ถ้ามันมันไม่รั่วเนาะครูมันก็เล่นได้นะค้างกลิ้งเลยแหละ
อืมไม่ค่ะมันแตก
จ้ะมันแตก
มันแตก ต้องถังปูนเท่านั้น
ถังปูน
นี่มา
ถังปูนต้องเอาเตี้ยๆหน่อย
ขอขนุนหน่อยค่ะ ขอขนุนคำหนึ่งค่ะ
ขอขนุนให้ตอกแตกหน่อยค่ะ
ขอขนุนคำหนึ่งค่ะ
สงสัยไม่ได้ยิน <laughs>
อ่ะกล้วยก็ได้ค่ะ
กล้วยดีกว่า
จำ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 
ดูนี่เป็นขี้ใครนั่นนี่นะ
หล่นหล่น ใช่ค่ะเนี่ยมันจะเป็นอย่างเงี้ยแต่ทีนี้พอมันหนาปุ๊บมันเป็นแบบเหมือนเป็นก้อนๆเลยค่ะพอแคะออกมามันก็จะเป็นก้อนๆเล็กๆอ่ะ
ค่ะ ขี้ใคร <laughs> ถ้างั้นขี้ใครเป็นก้อน
เฮ้ยรถรถ
รถรถรถนะลูกรถรถแตกรถ
แตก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  แตก
รถรถรถ
นี่ทางนี้ทางนี้ลงทางนี้เดิน
รถของพ่อเสือนะลูก <laughs>
ทางนี้
ล่อไป
นี่นี่
ล่อล่อก่อน
แตกนี่
ได้กินกล้วย โอ้ย <laughs> ดูเสียงเลย <laughs> ใครเลอ ใครเลอเมื่อกี้
นี่มา มาตามมาตามมา ตามมาเดินเดิน เดินเดินเอ
อืมเจอเจอเจอ
อ นี่เป็นการฝึกช้างนะคะ ฝึกแบบมั่วๆเก่ง
ฝึกแบบไม่ต้องมีแผลนะคะแบบนี้
อันนี้นี่นี่นี่ นี่นี่นี่อยู่ข้างบน
ฝึก
อยู่ข้างบน
ฝึกแบบใจเย็นๆนะคะสูงแล้วสูง
สูง
ต้องเอา
สูง สูงสูง
ซ่อนไว้สัก
สูงสูงไม่ได้สูงนั่นนะจับหัวครูเลยนะคะตอกแตกนี่
นี่นี่นี่ นี่นี่อยู่นี่นี่
นี่
เล่นสูงมาก
นี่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 
สูงสูงแล้ว
สูง
อยู่นี่นี่ใต้นี่ จับนี่ข้างบนนี่ทำไม่เป็น
คุณครูมาสอนลูกศิษย์นะวันนี้
พุทสูงเลยสูงสูงรับนี่นี่รับทางนี้
ลูกศิษย์นี่มึนมาก
นี่นี่ แค่นี้นี่ นี่นี่ นี่
รับข้างบนรับข้างบนอ่ะ
ข้างบน
รับข้างบน สูงสูง
เอาเอาเอางวงขึ้น เอางวงขึ้น นี่นะข้างบน นี่ เธอทำอะไรของเธอ เอาเต้นสิเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้นเต้นเต้นเอาเต้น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 ก่อนโยกโยกโยก
โยกโยกอ่ะโยกโยกอ่ะ
โยกโยก เอาเต้นเต้นเต้นอ่ะให้ละให้ละให้ละยอมละ
ใช่แน่ ไม่เอาใช่ได้
อืมอิ่มนะบอ
เฮ้ยสวัสดีค่ะเหรอ
สวัสดีค่ะบอกเมื่อกี้เลือดไหลเลือดแมลง
สูง
มั่ว
สูงสูงสูง
สูงสูงสูง
สูงเนี่ยสูง
สูงเลย
บนสูงเนี่ยบนสูงเนี่ยบนสูงสูงสูงเออ
สูงเอออย่างนั้นแหละ เก่งเก่งมากลูกเก่งอันจำจำจำ
จำจำเจอเจอ
อ่ะสู
บนสูงนะสูงสูง
คนสมัยแต่ก่อนเขาถมน้ำลายใส่ด้วยนะ
สูง สูงสูง
อ๋อเหมือนสุนัข
ทุยทุยทุยมัน
สูง
จ้ะแต่ไม่ได้ว่าลบหลู่นะแต่คือว่าเขาให้จำ
สูง
ค่ะ
สูงเออ
เอ๊ะ
แบง
แบงค์
จะเอากล้วย แต่ตอนเนี้ย สภาพหนูไม่ไหวแล้ว
ดูดูสภาพครูนะคะมาอาบน้ำกับต๊อกแต๊กนะคะ
เอา
อาบน้ำกับลูกสาว
สูงเออ
เลอะทั้งลูกทั้งแม่เลยนะคะวันนี้
เนี่ยเพราะมันเป็นอย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยเป็นไอ้แบบอย่างเงี้ย
นี่ ไหน
แต่มันเป็นรูใหญ่มันเป็นอันนี้มันแค่
เนี่ย
มันซ่อนอยู่ในในรูขุมขนใช่ไหม
แล้วหนูเห็นแล้วมันเออมันเหมือนแบบจั๊กจี้อ่ะมันเป็นเหมือนแบบคนที่มันเห็นรูแล้วมันขนลุกเงี้ย
จ้ะ ขี้ใครมันเข้าไปอยู่ในรู
แบบที่ใครมันหนา
สูง
รูขุมขนช้าง
สูง
แล้วทีนี้พอเราแกะออกมาปุ๊บมันเหมือนกลมๆ
สูง
ใช่ใช่ค่ะ
สูงยกขาสูงสูงเลยสูงสูง
ค่ะ
อ่ะนั่งลงนั่งลง
สูง
ดูดูท่าเขา
เก่ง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  เก่งเก่งเก่ง
เด็กๆเขาหัวเราะอะไรกัน
เก่งเก่งเก่ง
โอ้สูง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 
สูงเออสูงเออ
เก่งเก่งเก่ง
อ่า
ไหนไหน
ตอนนี้มาฝึกช้างกันนะคะฝึกต๊อกแต๊ก
มามา
อ่าคุณครูคุณครูสูงไหมสูงสูง
รอตั้งแต่นี้
สูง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 
<laughs> รอไม่ทัน <laughs> อ่า
อ่ะสูงสูงสูง
รอไม่ทันอ่าสูงแล้วนะคะสูงแล้ว
สูงเก่งมาก
โอ้นี่นะคะ อ่า
มาเหียแล้ว
เข้าไปแล้วนะคะก็ขอ ขอบคุณ ทุกท่านนะคะที่ติดตามช่องน้องต๊อกแต๊กนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่ง subscribe ให้กับช่องน้องต๊อกแต๊กด้วยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนได้ลูก
สวัสดีค่ะก่อน อ่ะสูงสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ออกมาอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่เป็น อ่ะสูงสูง
<laughs> มาอีกแล้ว
สูงสูงสูง สูง เย
เอ้ย
้
จำแล้วเจอแล้ว นะเข้าไปอีกแล้ว ครูเมื่อกี้ว่าจะถามว่าจะไปเก็บมะม่วงไหมที่สวน ไม่ไปเนาะ เด็กๆว่าจะไปก็เลยว่าเดี๋ยวมาถามครูก่อน
จะไปไหน
เก็บมะม่วง
ที่ไหนคะ
ที่สวน
สวนอยู่ไหนคะ
นี่ตรงมัน
อ่ะแล้วแต่เด็กๆจะค่ะ
จ้า ค่ะก็ขอสวัสดีค่ะ